กิจกรรม Start up Mentor การพัฒนาผลิตภัณฑ์เกษตรอินทรีย์ภาคเหนือตอนบน แพร่ น่าน พะเยา เชียงราย ภายใต้โครงการบ่มเพาะผู้ประกอบการภาคเหนือตอนบนสู่ Start up ด้วย Product Champion การดำเนินงาน กิจกรรมรอบ Mentor นี้ได้รวบรวมอาจารย์และผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านที่มากด้วยประสบการณ์ เกี่ยวกับการพัฒนาผลิตภัณฑ์ ลงพื้นที่ให้คำแนะนำ ปรับปรุงผลิตภัณฑ์ รวมถึงส่งเสริมทางการตลาดให้ตรงกลุ่มเป้าหมาย คุณทันชนกขุนเทียน จากผู้ประกอบการเครื่องสำอางสมุนไพร ผลิตภัณฑ์ที่ผ่านเข้าร่วมโครงการคือ น้ำมันมะกรูดสกัดจากธรรมชาติ น้ำมันมะกรูดสกัดจากธรรมชาติ เป็นสารสกัดจากผิวเปลือกมะกรูด จากสวนเกษตรอินทรีย์ของเครือข่ายที่มีสารออกฤทธิ์ทางชีวภาพหลายชนิด ช่วยต้านการอักเสบ ต้านอนุมูลอิสระ เสริมสร้างสุขภาพให้แข็งแรง บำรุงความงาม ป้องกันยุง จึงคิดนำมาต่อยอด ด้วยการสกัดเย็น โดยไม่ใช้สารเคมีใดๆ ด้วยกรรมวิธีที่สะอาด ถูกหลักอนามัย มีลักษณะสีเหลืองเข้มออกเขียวอ่อนๆ เพื่อสุขภาพของหนังศีรษะ
เราจะคัดคัดทีละลูก เก็บ
จะจะเช็ค
เก็บเก็บแต่ลูกแก่ครับ แก่จัดครับ ลูกโตลูกแก่จัด เพราะว่าลูกแก่ของมะกรูดเนี่ยมันจะสะสมน้ำมันที่ผิวไว้เยอะนะครับ
จากผิวเปลือกมะกรูดอินทรีย์ที่ดูแล้วไร้ค่า สู่การพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่า น้ำมันมะกรูดสกัดจากธรรมชาติ ปราศจากสารเคมี ผลิตมาจากอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์รักษาสารสำคัญของมะกรูด ด้วยกรรมวิธีสกัดเย็น ช่วยบำรุงเส้นผมให้ดกดำ นุ่ม เงางาม ยับยั้งเชื้อราและแบคทีเรีย ลดอาการคัน พร้อมขจัดรังแค ล้างสารเคมีในเส้นผม
เราเห็น ศักยภาพของน้ำมันผิวมะกรูดวันนี้ก็เลยมาเป็นเป็นการจุดประเด็นหรือสร้างสายผลิตภัณฑ์ให้เนี่ย สามารถแตกลายการผลิตออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความหลากหลายนั้นเชื่อมั่นว่าทางกลุ่มนี้จะสามารถพัฒนาตัวเองและก็แตกเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราจะได้เห็นในท้องตลาด ที่มีศักยภาพต่อไปครับผม
น้ำมันมะกรูดสกัดจากธรรมชาติ ภายใต้แบรนด์ ยิ้มแป้น มาพร้อมกับสโลแกน บางแค่ไหนก็เอาอยู่ บรรจุในขวดบรรจุภัณฑ์ทรงกลมทึบแสง ฝา dropper พร้อมกล่องปิดโลโก้ผลิตภัณฑ์ และข้อมูลบนบรรจุภัณฑ์ในรูปแบบชัดเจน
สำหรับธีมของเรานะเราจะเน้นที่ธีมที่มันเกี่ยวกับธรรมชาติ เพราะอย่าลืมว่า Product ของเราเป็น Product ที่มาจากธรรมชาตินะครับเราจะใช้สีสีเขียวและสีขาวนะครับอีกส่วนหนึ่งเราอาจจะอาจจะเป็นธีมที่สีที่มันดูดีนะครับดูสบายๆนะครับ
โครงการบ่มเพาะผู้ประกอบการภาคเหนือตอนบนสู่ Start up ด้วย Product Champion ดำเนินงานโดย มหาวิทยาลัยแม่โจ้ แพร่เฉลิมพระเกียรติ